สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Laplae Channel ครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Laplae Channel ค่ะ นี้เราก็จะทำเมนูไข่ตุ๋นพริกเผานะคะ
ครับก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
ค่ะ อันนี้เราก็มาดูส่วนผสมนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ
ก็เมนูนี้ก็จะเป็นเมนูที่ทำง่ายมากเลยนะคะ มีวัตถุดิบแค่ 11 อย่างนะคะ ก็อย่างแรกนะคะก็คือกุ้งค่ะ เป็นกุ้งขาวนะคะ อย่างที่สองก็จะเป็นน้ำปลา อย่างที่สามก็จะเป็นน้ำซุป อย่างที่สี่ก็จะเป็นหมูสับนะคะ แล้วก็น้ำมันที่ใช้สำหรับผัดนะคะ แล้วก็พริกไทย พริกไทยดำนะคะ อันนี้ แล้วก็น้ำตาล ไข่ ต้นหอม หอมใหญ่ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็พริกเผาผัดของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นรสดั้งเดิมนะคะทำมาจากกุ้งค่ะ กระปุกละ159 บาทค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นรสหมึกยักษ์นะคะ เป็นหมึกที่ import มาจากภาคใต้ กระปุกละ189 บาทค่ะ
เรามาดูวิธีการทำ
การทำกันเลยนะครับ
ค่ะ
ก็
อันดับแรกนะคะ
อันดับแรกนะครับ ก็เอาไข่
นำไข่มาตีค่ะ
มาตีครับ เทไปหมดเลย
ตีไข่ได้เลยค่ะ ตีให้เข้ากันค่ะ ก็ผสมกับน้ำซุปที่เราเตรียมไว้ค่ะ แล้วเราก็จะปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยป่นนะคะ
จะเป็นน้ำประมาณนี้
ค่ะแล้วเราก็จะมาทำ ส่วนผสมโรยหน้าไข่ตุ๋นพริกเผากันนะคะ
ไข่ตุ๋นพริกเผา
อันดับแรกก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ก็ใส่หอมสับค่ะหอมใหญ่ค่ะผัดให้สุกนะคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ใส่เนื้อกุ้งนะคะ ใส่เนื้อหมูลงไปค่ะ
แป๊บนึงนะเนื้อกุ้งไม่สุกนะ
สุกแล้วเราใส่น้ำพริกเผาลงไปนะคะ
ราดไปเลยนะครับ ครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับไข่ตุ๋นน้ำพริกเผาของเรานะครับ
ค่ะอันนี้เราก็จะมาโรยหน้าแล้วก็ตกแต่งจานให้ดูน่ารับประทานยิ่งขึ้นนะคะ
ครับมาครับ
ค่ะ
หอมๆครับโรยไม่ต้องเยอะมากต้นหอมครับ
ต้นหอมนะคะ
แล้วครับนี่ครับ
เราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ของผมก็จะแนะนำเป็นน้ำพริกเผา
อันนี้ก็
Laplae ของเป็น
ตัวใหม่
ปลาหมึกนะครับ เป็นตัวใหม่ครับ แล้วก็จะมีอีกอะไรอันนึงนะครับ
ก็เดี๋ยว ค่ะ ก็จะเป็นรสดั้งเดิมนะคะ เป็นพริกเผาผัดกุ้งค่ะ ราคา 159 บาทนะคะ 185 กรัมค่ะ สามารถสั่งซื้อได้ทาง inbox นะคะ เพจ Laplae IG @Laplae Kitchen ค่ะ แล้วก็ LINE @Laplae Kitchen เหมือนกันนะคะ
ครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ